สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ห้ามลุกนะ หายไปนานครับ เนี่ยสวัสดีตาน้อยนะครับเพิ่งเจอนะฮะ เมื่อกี้หลบไม่พ้นเกือบไม่พ้นตาน้อยนะ ไม่รู้ที่หลบเลยครับถ้าบางฝุ่นแกใหญ่หลบไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ฮะ <laughs> ไม่ทำลมเนี่ยมันพอดให้ไหม
โอ้แต่ที่มันว่ามันพวกรู้
มันก็ แต่ก็มันเคยมอนมันก็จะได้วันลบตราใครเป็นวันลบเนาะ แต่ถ้าแกลบตรา
ว่ามันทงรู้ว่าจะทงไหวเรียกเต้าตกเต้า
อ๋อ แต่บรถดำจะได้หาแต่ลบตราเนาะมัดมันแดงเนาะ ใครมอนไม่มาลบเนาะ แป๊บเดียวเต็มครับเนี่ยตาน้อย ไปแล้ว ทักทายตาน้อยครับ ช่วยเลย เดี๋ยวลองกล้องใหม่นะครับ เมื่อก่อนใช้ vivo นะฮะ โอ้ ตื่นจัด โอ้ควันนี่ ดูตรงนู้นนี่ ไปได้อยู่ครับแรงอยู่ โอ้ เกือบหมดเกือบหมด นะ อันนี้จะสวยนะฮะ แล้วก็จะสวยก็ มาด้วยกันนะ ใช่ไหมครับผมจำไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เจอแกนานแล้ว <laughs> สวัสดีครับ โอ้บัตรมุกตะยูเนาะ <laughs> ไม่บัตรมุกคะแนนวิ่งจัง เนอะ จำรถหลังเหมือนบ้าน บ้านรถท่อมเยอะเนาะ บ้านไงมันเที่ยวนี่ บ้าน อ๋อ เราแบบรอ ไม่ใช่นี่ รถต้องแรงนะฮะ เรานี่ลื่นนะครับ โอ้ แรงครับแรง เดี๋ยว รถไทยก็ต้องทำทางตลอดนะครับ ดินก็นิ่มมากนะ แกดันอย่างนิ่มครับ นานๆได้มาถ่ายคลิปทีนะครับ แกดันอย่างนิ่มเลย นี่ครับขนาดวิ่งกี่คันนะ 4-5 คันนะ ยังไม่ทันนะ สี่คันนี่แหละครับไปอยู่กับเสียคริส 4-5 คันนี่แหละครับ อยู่บนบาทนะครับเสียคริสอยู่กับมาร์คไฟร้อยนะ ถ้าขายจะมาร์คไฟร้อยดีกว่านะครับเอามาร์คซีไว้นี่งานน่าจะเดินเร็วหน่อย แต่ถ้ามาร์คไฟร้อยนี่เปลี่ยนบุกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะถ้าเปลี่ยนนี่ก็น่าจะเจ็บอยู่นะ โอ้มาแรงสุดจัดเลยคันนี้อ๋อ จอดจอดจอด เซดิง เซ็ตบะหน่อยฮะ โอ้ขานี่ก็ ขายังเจ็บอยู่เลยฮะ เซะสั้นเลย
แกะด้านในแล้ว ก็แกะรูปเลยนะ
บึบบึบติด เจอดินเหนียวฮะ ดินเหนียวและดินหนืดมาก วิธีเซะกระบะนะครับ วิธีเซะเขาเซะมาจากข้างล่างเลยเนี่ย บางคนไปจิ้มเอาเลย เก็บชิ้นละนิด อันนี้รถโดนใจเลย
ฮะ
นอนบนคันเอง
มีทีมงานเนาะ
ฮะ
เย่มีทีมงานเนาะ
ไอ้น้องว่าเป็นปรามคันดิ
เห็นแล้วตะบูนรถประมาณคันไหน
อ๋อ มาก็ฝุ่นกระจายเลยนะดูอะ ไม่กวดมาแรงมาก เนี่ย
ปัจจัยแจ้งคือ
หน่วย ใครจะขับรถดั้มดูไว้นะฮะ งานหลักเลยนะ ขนาดนี้แล้ว แมคโครก็โกยไปให้ไม่ได้นะฮะ บะทะลุ เครื่องเงียบมากเลยนะ นงกรอยจะน่ามันลืมตึกรถไฟ เหมือนรถดับเลยนะ ต้องมาฟังข้างหน้าถึงจะได้ยินนะ นิ่มดีนะครับ เดี๋ยวศูนย์ก็ทำทางเราไปก่อนนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ถ้าวิ่งกับรถตะเทืองก็คล้ายๆกันนะครับนี่อูนตาโนก็อูสวนสัตว์นะครับ อ๋อเดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อยู่ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมนะครับก็อยู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะ